สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้คนทุกหม่องทุกบ่อนเนาะเสียงก็สิดังแน่ มื้อนี้เฮามามอบ เอ็ม สาม ให้น้องนักเรียนกับในครูเพิ่นเนาะอยู่โรงเรียนทางโรงเรียนบ้านนาโมงให้นี่แหละพี่น้อง มากับทีมงานกันหลายคนแต่ว่า เฮาก็มาถ่าย ขั้นตอนที่ว่า น้องนักเรียนเพิ่นฟ้อนเนาะพี่น้องไปไปเบิ่งนำกันเนาะ ตอนนี้เพิ่นฟ้อนรำวงกอไก่พี่น้อง กับทีมงานเฮา เอ๊ะไปจังหวะใดพี่น้อง สิไปจังหวะใดเนาะพี่น้อง เออ <laughs> จังหวะ <laughs> สิคือคืนหน่อยๆหนึ่งเนาะมื้อนี้ พอเด็กน้อยนักเรียนเพิ่นก็ดีใจเพิ่นสิได้บาดมีกิจกรรม เพื่อฟ้อนเนาะเพิ่นได้ตู้มาแล้วเนาะ
เทลงมาดูบาทนี้
<laughs> เฮาก็สิเป็นเสียงดนตรีซื่อๆพี่น้อง บ่กล้าเสียงพี่น้อง <laughs> งงว่าเขาเฮ็ดอิหยังกันวะมื้อนี้ เว้ยมาโฟกัสไปเบิ่งเบิ่งหมอแดงเสือแดงๆน้อยๆน่ะพี่น้อง โพดเฮ็ดแล้วหัว เพิ่นม่วนกันขนาดเลย ทีมงานเฮาไปบ่อยากเป็นปานใด <laughs> มุมนี้ไป มุมนี้รู้สึกว่าสิไปบ่เป็นปานใดแต่มุมน่ะคือคืนแฮง โอ้ ไงง่องทางน่ะ ເກັບພາບຄວາມມ່ວນຊື່ນເນາະພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ມ່ວນຊື່ນທັງທີມງານ ແລ້ວກໍຕອນນີ້ເຮົາກໍມອບ ตู้แล้ว
หิวข้าวแห้ง
เฮาก็มา
มาเด้อพี่น้อง
ฉันสร้างเป็นข้าวจี่ใหญ่
กินเผอพี่น้อง เข้าในเมืองมื้อนี้กินเข้าในเมืองมากินเผออยู่ในเมืองที่ได้มื้อนี้
หลังจาก
สบายดีพี่น้อง
ที่ หลังจากที่มอบเคื่องเสืยงแล้วเนาะพี่น้อง
หิวข้าวแห้งเห็นสร้างเป็นขนมเป็นข้าวจี่ใหญ่
เห็นร่างเป็นสติพี่น้องเอ้ย
ใครก็ได้กินหมดเลยเองกับ กูกับอีเสี่ยวกูนี่บ่กิน
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งมีไผอยาก
เออสบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้เฮามา ทีมงานเฮามาบุกแข่งก๋วยเตี๋ยว
อะไรถูกซะหน่อยก่อนนั่นก็
แม่น เต็มห้านเลย
ใครนั่งอยู่หัวโต๊ะเป็นเจ้ามือ
โอ้ตายตายแบบนี้ แล้วเรากินแล้วแล้วเฝ้านี้กันว่าแบบนี้พี่น้อง
ป้าว่าสิให้ป้าจ่ายป้าบอกว่าให้เจ้ามือ
ตอนนี้นะก็ ขอตั้งทางอื่นก็ได้
โอ้ยนี่ได้มันผิด
ทีมงาน
อืม
ขอมาใหม่มีกุ้ยมาคุณสอง
กับดู
คุยหน้า คุยหน้ากับ ลุงเต็ม
เดี๋ยวซื้อครัวมันอีกบ่
ถอดแล้วแม่เติมมา
ฮะ ฮะเออแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ลงคลิปน้ำพี่น้อง
เห็ดสิบซื่อๆก็ได้
ข้าวผัดจานเดียวบอก
ข้าวผัดจานเดียวบอกแม่แม่ข้าวผัดจานเดียวข้าวกะเพราสอง
ลงคลิปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
กินเพลินนำกันเด้อพี่น้อง กินเพลินนำกันเด้อ
อันนั้นเกียวยาวๆเป็นเกียวยาวๆแซ่บ
ใครก็ได้กินหมดแหละพี่น้องยังแต่ซาโลจนากับซาโบ สั่งอันบ่คือหมู่บ่คือบ้านคือเมืองก็เลยยังบ่ได้กินน้ำหมู่
แล้วกินบ่คือหมู
ยังไงยังทันละกินคือกัน
โดนๆได้กินเทื่อหนึ่งเนาะ
เอามาก่อนหมู่ยังทันละได้กินลงคลิปก่อน
ยังบ่ทันลงเลยนี่เมื่อจังได๋ตักสบายยัน
เพื่อนนำไซ
เดินหาเครื่องให้แล้ว
เช้าเช้าล่าว่าหันสิกินผัดเสี่ยวยังได้กิน หาเสี่ยว
เดี๋ยวเสียสิอันนั้นบ่
เดี๋ยวเสี่ยวหาย
หิวยันเสี่ยวหาย
เสี่ยวสิหายก็ทากินพร้อมเสี่ยว
ดอกไม้มาเป็นไพ่ก็บ่ได้
เสี่ยวทั้งหลาย
แม่น
ถ้าผู้ผ้าได้บ่เด็กดอกไม้
บ่ได้
เสี่ยวคอยบ่มีผู้ได้ดอกไม้ทุกคนหัวหน้าทีมก็ยังบ่ได้
บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยขอน้ำขอน้ำสามีกับสามีว่าอยากอยากสู้เอาแต่เฮ้อเอ้ยว่าซั่น
เบิดเงิน
มันสิเบิดเงิน สามีบอกว่าบ่เอากระยาดอกไม้นะหัวใจของกับพ่อเขาว่า
เออ สามี
อันนี้เพิ่มตัวธรรมดาได้ ธรรมดาบอกว่า
เอาไว้เจ้าให้สั่งเตียงสบอก เจ้าเอกทางก่อน สั่งเตียงสบอกเจ้าเฮ็ดเตียงเป็น เออจำพ่อเพิ่นว่าสิเอาแบบใดสั่งมาไว้เด้อว่าซั่น
เอาไว้เลยเตรียมขาย
เออ เอาเจ้าเฮ็ดอันเท่าใดล่ะ อันเท่าใด
มีแบบมากแบบง่าย
นั่งนี่แหละ เรียกนั่งนี่แหละจะไม่
แค่ง่ายอ่ะ ยัง
แล้วผู้บ่าวก็นั่งอยู่เราไหน
กูบอกไว้เลย จะมากูบอกไว้อ่ะ
เฮ็ด
หิวแห้ง เอาบ่ปากบ่จึงอันน่ะสิสั่งโต๊ะสั่งเตียงนำบ่าวไว้อยู่ ส่วนเฮา
ได้ห้ามมีผู้บ่าวซื้อให้พี่น้องเอ้ย
แต่ติดตามเด้อพี่น้อง อยู่ปากช่องอินเทอร์เน็ตแห้งอีหลี ว่า
บ่พาเดี๋ยวจอกให้ในบ่พา
โอ้ยมือ
ยืนไปต้นบ่ลี
แล้วก็ผ่านยิ้มแห้งกินจะสมัครกับแม่
หิวแห้งเอา
นี่แต่อันคืนน้ำลายอยู่กินน้ำ
คอยว่าซิตี้คอยว่าซิตี้ป้าขอยอยู่ข้างนอก ป้าช้อนขอยได้ก่อน
มาจากน้ำลายแต่ก่อน
มึงดูพี่น้องรู้ต้น
หิวแห้งจนกินน้ำ
เยต้นทีมงานเด้พี่น้อง
ต้องเสี่ยวกับพ่อกันไหนเลย
เออ
ต้นเจียวต้น ร้องแหงท่วมเสาบ่ได้ดอกไม้น้ำหมู กินน้ำ
<laughs>
บ่ได้ส่งออกไปจักคนเลยแต่ว่ารักทุกคน
ซาโบกี่ตัวพี่น้องเลย
รักทุกคนนะไม่ได้ส่งดอกไม้ให้แต่ว่าฮักทุกคน
กี่ตัว
เสี่ยวคอยจะส่งมาไว้แต่ผมไม่ได้ส่งให้มัน
อยู่ว่าเองหอดบ่ได้ส่งให้ใครจ้ะ
คือกัน
นี่จะ เอฟ ซี ส่งมาให้ต้องแตงต้องแตงต้องแตง
บอกกันเขาที่ชื่อชื่อเมื่อใคร ถ้าเราจะนั่ง เลือดตัวก็มีดอกไม้อยู่เขาชื่อเอา
อัน โมนะส่งมาให้ตรงแตงตรงแตง
ตัวกับเสื้อให้นี่จะดีมาได้
ถ้ามันมีเงินกัน
ฟังเอาเด้อ ฟังเอาเด้อบาวี
บัดบัดมาตลาดกระสอบไปเที่ยวผู้ชาย
เสี่ยวตาเลย ได้ได้ เรายังไม่ได้ขาย หัวหน้าห้าวเจ้าเจ้าเล่าคนบ้านนอกโลก
ขึ้นแล้วเฮ้ย ขึ้นแล้ว เฮ็ด โอ้ยพี่น้อง ปิดกล่องไว้ก่อนเด้อรู้ต้นซ้ำรถจะหน้าครับ ซาโบยังบ่ได้กินอยู่
หลังจากหมู่เพื่อนกินเบิดแล้วพี่น้อง
เอาก็ได้
สาวโลจะหน้าเฮาก็ได้ มามากินน้ำซาโบเด้อ
อันนี้คือถ้วยของอาไวเนาะบ่าวไว เรียบร้อย
เรียบร้อยแม่นบ่
เรียบร้อย ซาโบกับซาโบนาก็ได้สองเสี่ยวที่ได้กอดข้อกัน เด้อพี่น้อง กะเพรา
ได้ฝากก็มาได้ฝากก็หลับ
โดนๆจะกินให้หนึ่งวัน
อันนั้นตอนไรจะเห็น
เออ
ตาบอด แล้วก็ให้ทั้งไหน
เรื่องของมันหน่อย
เอ๊ะเจ้าสิจ่ายบอกให้เจ้าจ่ายแล้วเจ้าเจ้าอันนึง
เพราะอันชอบอะไรนั่นหนึ่ง
หอมและ
ไม่ไหนก็ไม่ชอบกัน
มะนาวไม่เอาแล้ว
ผัดกะเพรา ผัดกะเพราจาน
สำหรับคลิปนี้ก็จะอำลาพระจากพี่น้องไปเพียงสำนี้เนาะ
ยังไงล่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้เด้อพี่น้อง
สิบอกได้มึงสิเบิ่ง
พอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบายคลิปนี้เฮ้ยบ๊ายบายหน่อยเฮ้ยทางนั้นกัน
บ๊ายบายเด้อพี่น้อง
บ๊ายบาย
กินก่อนบาดนี้เฮากัน